น่ากินมากมายเลยจ้า ข้าวหมูแดงนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ข้าวหมูแดงราดน้ำฉ่ำๆเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้า เซตนี้ 50 บาทนะจ๊ะ
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบกล่อง
น่ากินมาก ยั่วๆจ้า
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
กรอบ
พิเศษ
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบใส่
แคบหมู 20 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ขอหมูแดงหมูกรอบหนึ่ง
เกี๊ยว 10 บาท เกี๊ยว 10 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า น่ากินมากเลยน่ากินมากๆ
ของน้องเราพิเศษธรรมดานะ
วันนี้พาชิมเกี๊ยวหมูกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เกี๊ยวหมูกรอบปรุงรสจัดๆเลยนะจ๊ะนี่หมูกรอบ มาจ้าเรามาลงมือชิมกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้พาชิมเกี๊ยวหมู ลุยจ้าลุย หมูกรอบ เกี๊ยวหมูกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่เลยยั่วๆขอบคุณค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ได้แล้วจ้ะ ยั่วๆเลยข้าวซอยนะจ๊ะ เซตนี้ธรรมดา60 บาท พิเศษเท่าไหร่นะคะแม่ค้า70 บาทจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ธรรมดา60พิเศษ70นะจ๊ะเซตนี้จ้า พร้อมแล้วเรามาลงมือลุยกันเลยจ้า อันดับแรก บีบมะนาวก่อนนะจ๊ะ บีบมะนาว เพิ่มความจี๊ดจ๊าด มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้ว ขอบคุณค่ะ มาแล้วจ้ะ ข้าวผัดอเมริกันนะจ๊ะ น้ำชาเขียว ชาเขียวใสนะจ๊ะ ได้แล้ว วันนี้พาชิมข้าวผัดอเมริกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ข้าวผัดอเมริกันยั่วๆเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ข้าวผัดอเมริกัน โรยลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ยั่วๆเลยจ้ะ แล้วก็ พริกขั่วนะจ๊ะ พริกขั่ว ปรุงเรียบร้อยแล้วเรามาลงมือชิมกันเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะจ๊ะ
ซื้อมาแล้วใช่อยู่แต่ว่าเขาทอดมาไม่รู้กี่วันแล้วใช่ไหม
ทอดใหม่ๆเลยจ้า จ้าจ้า
เราจะทำขายให้ลูกค้ากินเราก็ต้องทอด
ใช่แล้วก็ทอดซ้ำ
มันจะได้ไม่มัน
ให้กรอบๆ
ไม่
ถูกต้องแล้วพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยถูกต้องเลยพี่ต่อยพี่ตุ๋ย
อับไม่ มันจะได้ไม่อับไม่เหม็นไม่มันไม่เหนียว
จ้า จ้า ไปดูแม่ค้าทำน้ำราด ยั่วๆเลยจ้า
ชอบเหนียวเหนียวใช่ไหม
เหนียวเหนียว
เหนียวพอดี
เรามาลงมือปรุงกันเลยจ้ะ เติมความหวานนะจ๊ะ เติมโรคไตนะจ๊ะ เติมความเปรี้ยวนะจ๊ะ แล้วก็เติมความแซ่บจ้า นี่เลยนี่เลย เติมความแซ่บจ้า นี่เลยจ้ะ ยั่วๆเลยจ้ะ ยั่วๆเลย แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ แซ่บๆน้ำกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ราดหน้าทะเลนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันน
เกลือี้แซ่บ
มายั่วๆหมูกระทะนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าหมูกระทะจ้า นี่ พร้อมลูกๆลูกๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยลูกๆทั้งนั้นเลยลูกๆของลูกชายนะจ๊ะพากันมากินหมูกระทะ ซื้อกันเองด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชม ยั่วๆหมูกระทะจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ลูกๆชิมโชว์นะจ๊ะลูกๆของลูกชายนะจ๊ะ ชิมโชว์พากันซื้อเองด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
โอ้โห
มาอร่อยกับลูกๆทั้งหลายนะจ๊ะนี่4คน
ไม่ ขอถามหน่อย
พากันตะลุมบอล
โอ้ยไอ
ยั่วๆกันเลยจ้ะ
ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกเขาเรียกอะไรวะ
แซ่บๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ที่เรากินเมื่อกี้
มาอร่อยกับลูกๆนะจ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ แมงกะพรุนไหมเหรอ อืม มีเหรอ มึงเอามากี่ตัว ไอ้เกอร์ตักมาสี่กูบอกให้ตักเพิ่มผมไม่ตัก
แม่น้ำลายแตกเลยถ่ายคลิปลูกๆก็นั่งชิมกัน
มันใหญ่ มันใหญ่ แมงกะพรุนมันอร่อย
ยั่วๆจ้า
มันแล้วแมงกะพรุนทั้งตัวทำมาจากน้ำนะเว้ย
มาจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
แต่มันหนักน้ เฮ้ยโมเหลือกูด้วย
มาอร่อยกับลูกๆชายทั้งสี่นะจ๊ะ
เหลือ เหลืออีกหนึ่งซองอ่ะ อุ้ย
ยั่วๆ
นะ ขอโทษ ตั้งแต่น้ำมัน ไม่เอาไม่ชอบกิน